สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นการอธิบายเรื่องการโน้มน้าวใจนะครับ การโน้มน้าวใจคืออะไรเรามาดูความหมายก่อนเลยอันดับแรกนะการโน้มน้าวใจนะครับคือการพยายามเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่พยายามเปลี่ยนนะครับมันได้แก่อารมณ์ นะครับ เปลี่ยนอารมณ์ นะครับเปลี่ยนอารมณ์นะครับเปลี่ยนความคิด นะครับเปลี่ยนทัศนคติ ทัศนคติและความเชื่อ นะครับ การโน้มน้าวใจคือความต้องการในการเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ อารมณ์ความคิดทัศนคติแล้วก็ความเชื่อของใครครับของบุคคลอื่นนะโดยเลือกใช้กลวิธีที่เหมาะสมให้มีการกระทบใจ นะครับให้มีการกระทบใจต่อบุคคลนั้น ทั้งด้วยการใช้วัจนภาษา วัจนภาษาคือคำพูดครับ จะใช้คำพูดในการพูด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 เพื่อให้เกิดการกระทบใจ เข้าใจไหมนะครับ หรืออาจจะเป็นอวัจนภาษาก็ได้ หรือเป็นกิริยาท่าทางนั่นเองอวัจนภาษาเนี่ยแปลว่ากิริยาท่าทางนะครับ สีหน้าแววตา ท่าทาง มือไม้ต่างๆนะครับ การยืน การผายมือ การชี้อะไรต่างๆ พวกนี้นะ ซึ่งใช้ทั้งวัจนภาษาก็ได้ ใช้ทั้งอวัจนภาษาประกอบกันก็ได้นะครับ จนเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา เรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับ พูดง่ายๆคือแบบนี้ครับ นาย A กับนาย B นะครับ นาย A เนี่ยใช้วิธีการอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นวัจนภาษาหรืออวัจนภาษาเนี่ยนะครับ เพื่อต้องการให้นาย B เกิดอะไรครับ เกิดการกระทบใจ นะ เกิดการกระทบใจ เมื่อนาย B เกิดการกระทบใจเสร็จปุ๊บ นาย B เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม นะครับ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแบบนี้ เราเรียกว่าเป็นการโน้มน้าวใจ นะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าเกิดใน B เกิดการกระทบใจก็จริง แต่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง เรียกว่าโน้มน้าวใจไหมเรียก เรียกไปว่าเป็นการโน้มน้าวใจ แต่เรียกว่าไม่ประสบผลสำเร็จในการโน้มน้าวใจ เข้าใจไหมครับ แบบนี้ โอเคเนาะ อ่ะ นี่ในเรื่องของการโน้มน้าวใจเป็นแบบนี้นะครับ วิธีการโน้มน้าวใจใช้ได้หลากหลายวิธีเลยนักเรียนนะครับ ซึ่งครูสรุปมาให้มี หก วิธีด้วยกัน วิธีแรกคือการโน้มน้าวใจโดยการแสดงให้ประจักษ์ถึงความน่าเชื่อถือนะครับ อาจจะเป็นการพูดหรือเป็นการกระทำอะไรก็ได้ ให้ให้ให้แบบว่า ให้อีกคนนึงเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ความคิดความเชื่อทัศนคติแล้วก็อารมณ์นะ โดยการพูดให้เชื่อ พูดยังไงก็ได้ให้มันหนักแน่น ให้มันหนักแน่นให้มันเชื่อนะครับอ่าเช่นสมมติว่าครูจะขายครีมสมมตินะครูจะขายครีมผิวขาว สมมติแบบกำลังนิยมเลยใช่ไหมครีมผิวขาวแบบเนี้ยนะครับ ก็เอาครีมผิวขาวมาพูดหน้าห้องเรียนนะแล้วก็เชิญชวนให้ซื้อโดยการบอกว่าเนี่ย มีคนใช้หลายๆคนเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคนนี้คนนี้คนนี้ใช้แล้วผิวขาวจริงอะไรแบบนี้หรือว่าเราเห็นในโฆษณา โฆษณาตามโทรทัศน์ตามสื่อโซเชียลอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะใช้วิธีนี้เป็นวิธีหลักๆนะครับ ก็คือแสดงถึงความน่าเชื่อถือ เอาตัวอย่างมาให้ดู เอาคนที่ใช้ได้จริงและเกิดผลจริงมาให้ดูนะครับ วิธีที่สองคือการใช้ความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วมนะครับ อันนี้เป็นการโน้มน้าวใจที่แบบว่าให้คล้อยตามนะ ให้คล้อยตาม เช่นสมมติว่านักเรียนจะไป อ่ะอันนี้ดีกว่าไปวัดนะครับไปวัดอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าอาจจะเป็นพระก็ได้ หรืออาจจะเป็นมัคคนายกก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนที่เป็นผู้จัดการเกี่ยวกับกิจกรรมของวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาพูดโน้มน้าวใจว่าให้ร่วมทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่าแล้วจะได้บุญได้กุศลได้เกิดในชาติที่ดีอะไรต่างๆเหล่านี้นะพอเราได้ฟังได้เห็นปุ๊บเราก็เกิดความรู้สึกร่วมกันนะเราก็รู้สึกร่วมกันอยากจะทำตามอยากจะทำด้วยอะไรแบบนี้อันที่สามคือการใช้อารมณ์อย่างแรงกล้านะครับการใช้อารมณ์อย่างแรงกล้าจะเป็นวิธีการที่แบบปลุกใจนะครับเขียนไว้นิดนึงว่าเป็นการปลุกใจนะครับพวกแบบม็อบอย่างเงี้ยก็ได้นะครับม็อบ ชุมนุมประท้วงเนี่ยนะแบบว่าใช้ถ้อยคำรุนแรงดุดันดุเดือดนะอันถัดมาครับวิธีการคือใช้อารมณ์ขันพูดตลกขบขันให้อีกฝั่งเนี่ยคล้อยตามเชื่อตามปฏิบัติตามแบบเหมือนสนุกไปด้วยสนุกไปด้วยแล้วก็เฮฮาไปด้วยแล้วก็เออโอเคโน้มน้าวใจได้ทำตามเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะครับอันที่ห้าครับคือการแสดงให้เห็นถึงความหนักแน่นของเหตุผลอันนี้คือบอกเหตุผลเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีแต่เหตุผลด้านดีนะอ่ะสมมติว่าเราต้องการจะโน้มน้าวใจให้เขาทำตาม เราต้องบอกข้ออะไรบอกข้อดีถูกต้องไหมโน้มน้าวใจบอกข้อดีก็จะบอกข้อดีข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยถ้าเกิดเธอทำตามฉันนะมันจะมีข้อดีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราต้องการบอกเขาแล้วไม่ให้เขาทำ นะครับไม่ให้ทำเช่น เธออย่าไปเที่ยว กลางคืนนะมันไม่ดีมันไม่ดียังไงล่ะก็จะบอกข้อไม่ดีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บอกแต่ข้อไม่ดีนะนี่เรียกว่าเป็นความหนักแน่นของเหตุผลคือบอกด้านใดด้านเดียวแต่บอกหลายๆอย่างให้มันดูหนักแน่นไม่เอาใหม่บอกด้านใดด้านเดียวแต่บอกหลายๆข้อเพื่อให้มันดูความหนักมีความหนักแน่นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวิธีที่หกคือการชี้ทางเลือกทางด้านดีและด้านไม่ดี เนี่ยเธอการที่เราจะซื้อรถไฟรถยนต์ไฟฟ้านะตอนนี้กำลังนิยมเลยใช่ไหมมันมีข้อดีนะหนึ่ง สอง สามแต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะหนึ่ง สอง สามฉะนั้นเธอต้องพิจารณาเปรียบเทียบนะแล้วก็เลือกเอาเห็นไหมครับอันนี้เป็นการบอกทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีประกอบกันนะนี่คือวิธีการโน้มน้าวใจนะครับถัดมาครับเรามาดูประเภทของการโน้มน้าวใจบ้างประเภทของการโน้มน้าวใจจะมีอยู่ด้วยกันสามประเภทนะครับมีอยู่ด้วยกันสามประเภทประเภทแรกครับเราเรียกว่าเป็นคำเชิญชวนนะคำเชิญชวนคือคำแนะนำที่มี คำสัมผัสคล้องจอง นะครับ ยกตัวอย่างเช่นคำคมกับคำขวัญ นะคำคมกับคำขวัญคำคมก็จะเป็นคำที่แบบว่าพูดแล้วแอบฟังแล้วสะกิดใจสะเทือนใจกระเพื่อมใจ แต่คำขวัญแล้วจะเป็นคำที่แบบ ดูอ่อนหวานอ่อนนุ่มบอกให้เชิญชวนให้ทำคำให้ทำตามอะไรแบบเนี้ยเช่นยาเสพติดให้โทษโปรดงดสูบบุหรี่อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือคำขวัญนะแต่เกิดคำคมอาจจะไม่ต้อง สัมผัสของจองอะไรที่มันชัดเจนขนาดนี้แต่แบบเป็นคำคมๆเลยนะครับฟังแล้วแบบกระเทือนใจกระเพื่อมใจนะอันที่สองครับเราเรียกว่าเป็นการโฆษณาการโฆษณานี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะเป็นการโฆษณาขายสินค้าโฆษณาให้ทำตามโฆษณากิจกรรมอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับอันสุดท้ายที่สามคือโฆษณาชวนเชื่อแตกต่างยังไงครับถ้าเป็นโฆษณาชวนเชื่อข้อแตกต่างคือมันจะใช้วิธีการให้เชื่อโดยการ กล่าวเกินจริง จำ keyword ตัวนี้ไว้ นะครับถ้าเกิดเป็นการกล่าวเกินจริงเราเรียกว่าโฆษณาชวนเชื่อซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเกินจริงมันจะเวอร์นะครับอาจจะใช้วิธีการคือใช้ถ้อยคำหรูหรา ใช้อ้างบุคคลที่มีชื่อเสียงดาราหลายท่านใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับถ้าเกิดคุณใช้ผลิตภัณฑ์ของเราคุณก็จะมีผิวพรรณที่ดีสุขภาพดีอะไรก็ว่าไปนะอ้างบุคคลสำคัญยกชื่อดารามาอะไรกันเงี้ยนะครับหรืออ้างคนส่วนมากร้านของเราขายผ้าไหมซึ่ง คนส่วนใหญ่ของจังหวัดของเราข้าราชการท่านผู้ว่าหน่วยงานภาครัฐต่างๆก็มาซื้อผ้าไหมจากร้านเราเอาไปตัด นี่ครับเชิญชวนโฆษณาชวนเชื่อนะอ้างคนส่วนมากเป็นแบบนี้โอเคไหมนะนี่คือประเภทของการโน้มน้าวใจนะครับทีนี้เรามาดูข้อสอบกันบ้างนะครับข้อสอบในเรื่องของการโน้มน้าวใจนะข้อหนึ่งถามว่าข้อใดไม่เหมาะสมที่จะเป็นคำขวัญนะครับข้อใดไม่เหมาะสมที่จะเป็นคำขวัญตรงนี้ครับตอบข้อหนึ่งอยากเล่นเปียโนโทรหาเรา มันดูเร้าใจตรงไหนดูหน้าหน้าแบบดักหน้าหน้าเล่นตรงไหนอะน่ะไม่มีอะไรอยากเล่นเปียโนโทรหาเราแค่นี้เลยอยากอายุยืนยาวกินข้าวสองมืออยากใช่ไหมทำแบบนี้สิอ่านหนังสือวันละหน้าเพิ่มคุณค่าแก่ชีวิตนี่ครับคำว่าคุณค่าถ้าเกิดใครอ่านหนังสือนะแสดงว่าอ่านหนังสือวันละแค่หน้าพอชีวิตเรามีคุณค่าเพิ่มเลยเห็นไหมครับมันเป็นการโน้มน้าวใจสุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องสร้างเองถ้าเกิดอยากใครอยากมีสุขภาพดีต้องสร้างเองเนี่ยคำว่าสุขภาพดีเห็นไหมเป็นการเชิญชวนให้ทำโน้มน้าวใจนะครับข้อที่สองทิ้งขยะไม่เป็นที่หมดราศีไปทั้งเมืองข้อใดแฝงเจตนาเช่นเดียวกับคำขวัญข้างต้นตรงนี้ครับเราวิเคราะห์แบบนี้ หมดราศีเป็นด้านลบถูกต้องไหม เป็นด้านลบนะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาข้อใดที่เป็นด้านลบนะครับคำตอบข้อสองตอบ อะไรดี อ่ะมาดูก่อนข้อหนึ่ง น้ำมันมีน้อยใช้สอยจงประหยัดตัดไม้ทำลายป่าน้ำท่าจะขาดแคลนประหยัดไฟวันละนิดช่วยเศรษฐกิจเป็นล้านหนึ่งเสียงของท่านสร้างสรรค์ประชาธิปไตยคำว่าสร้างสรรค์เป็นบวกนะครับช่วยเศรษฐกิจเป็นล้านเป็นบวกนะครับน้ำมันมีน้อยใช้สอยประหยัดตรงนี้ก็เป็นบวก นะเพราะว่ามันมีน้อยให้ใช้สอยแบบประหยัดเพื่อที่อะไรมันจะได้มีเพิ่มขึ้นนะครับตัดไม้ทำลายป่าน้ำท่าจะขาดแคลนตรงนี้ครับเป็นลบ นะตอบข้อขอไข่ ข้อสาม ข้อใดเป็นภาษาโฆษณาถูกต้องตามหลักการเขียนโฆษณา ตอบข้อที่หนึ่งครับ ลูกอมตาม้าเย็นซ่าชื่นใจ บอกข้อดี ข้อดี ข้อบวก เข้าใจไหมนะครับ รองเท้าตาลิงใส่วิ่งเหาะได้ เกินเหตุ น้ำปลาตาหอยเค็มน้อยกว่าน้ำปลาตาไก่ เป็นการเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่น ไม่ควรทำ ปากกาตามดเขียนไม่หมดใช้ได้ตลอดไป เวอร์เกินจริง ไม่มีอยู่จริง นะครับ ใช้มันก็ต้องหมด ข้อสี่ เขียนหมดจนหยดสุดท้าย ข้อใดแสดงลักษณะเด่นของบทโฆษณานี้นะครับ ข้อสี่ เรียกว่าใช้คำเกินจริง เขียนหมดจนหยดสุดท้าย หยดสุดท้ายอ่ะมันต้องจางแล้ว มันจะเขียนจนชัดเจนอะไรก็ไม่ได้ เข้าใจไหม ใช้คำเกินจริง ข้อห้าครับ ข้อความต่อนี้เป็นการใช้ภาษาโน้มน้าวใจตามข้อใด พวกเธอควรรับประทานผักสดและผลไม้เป็นประจำทุกวัน ถ้าต้องการให้ร่างกายเจริญเติบโต สดชื่น สมบูรณ์ และแข็งแรงนะครับ ตรงนี้ครับ เราเรียกว่าเป็นการใช้คำเชิงวิงวอนนะ ถ้าเกิดเป็นการเล้าใจ เล้าใจมันจะต้องดุดันดุเดือดกว่านี้ ถ้าเป็นการขอร้อง ขอร้องจะมีคำว่าโปรด ช่วย กรุณา นะครับ ใช้ภาษาเชิงเสนอแนะ มันน่าจะมีคำว่าอะไรครับ เสนอแนะน่าจะอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งตรงนี้เป็นการใช้ภาษาเชิงวิงวอน พวกเธอควรรับประทานผักสดและผลไม้เป็นประจำทุกวัน อ่ะ ถ้าต้องการให้ร่างกายเติบโตสดสดชื่นแข็งแรง เอาใหม่ครูขอแก้ไขนะครับ ข้อนี้เราเปลี่ยนมาตอบข้ององู เพราะครูเจอคำนี้ครับ ควร ควรจะ น่า น่าจะ อาจ อาจจะ เป็นการเสนอแนะ เป็นการบอกให้ทำนะครับ ข้อถัดมาข้อที่หกครับ ในข้อใด ข้อใดไม่โน้มน้าวใจเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ เขาถามว่าไม่นะ นี่ไม่โน้มน้าวใจ ข้อหนึ่งครับ การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันของทรัพยากรธรรมชาติ คือปัจจัยที่ทำให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ได้บนโลกนี้ ถ้าเกิดคุณดูแลทรัพยากร เราจะอยู่ได้บนโลกใบนี้ โน้มน้าวใจนะครับ ในขณะที่ระบบความสัมพันธ์ของป่าไม้ดินและน้ำถูกรบกวนอย่างรุนแรงนั้น ระบบจักรวาลก็ถูกรบกวนจากมนุษย์เช่นกัน มันตรงไหนอ่ะ มันมีตรงไหนที่โน้มน้าวใจ หรือว่าเป็นการบอกว่า เฮ้ย เราต้องช่วยกันนะ อย่างเงี้ย มันไม่มี ฉะนั้นตอบข้อขอไข่นะครับ ในวันนี้มีเพียงมนุษย์เท่านั้นที่จะฟื้นฟูความสมดุลธรรมชาติให้แก่พื้นพิภพ การพิทักษ์ธรรมชาติไว้จะช่วยให้ชีวิตบนพื้นพิภพยั่งยืนนาน นี่ มนุษย์มีหน้าที่ช่วยกันนะ จะได้อยู่ได้ยั่งยืนนาน โน้มน้าวใจเชิงบวก วันนี้โลกกำลังถูกเปลี่ยนแปลง ธรรมชาติกำลังเสื่อมสลาย ความร่มเย็นเป็นสุขของชีวิตกำลังเสื่อมสูญไม่อาจอยู่ได้ในท่ามกลางการแตกสลายของพิภพ บอกว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลง กำลังเสื่อมสลายนะ ถ้าเกิดโลกเปลี่ยนแปลงโลกเสื่อมสลาย ความร่มเย็นจะถูกเสื่อมไป ฉะนั้นตรงนี้โน้มน้าวใจนะครับ ข้อถัดมาข้อที่เจ็ดครับ ข้อใดใช้คำจูงใจได้ดีที่สุด กุงจูงใจได้ดีที่สุดเรานึกถึงอันนี้ก่อนเลยครับ เชิงบวก นะข้อความที่เป็นเชิงบวก บ้านเมืองสะอาดประชาราษฎร์สุขสันต์เออบวกได้อยู่ เก็บเท่าไหร่ก็ไม่หมดถ้าไม่งดทิ้งขยะอันนี้ไม่บวกนะครับ อ่านวันละหน้าเพิ่มคุณค่าแก่ชีวิตอ่านี่ก็บวก ต้นไม้คือชีวิตดูดควันพิษแทนค่าตรงนี้ไม่ได้บวกอะไร เข้าใจไหมนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ระหว่างกอไก่กับขอไข่คำตอบที่ชัดเจนที่สุดหรือชัดเจนกว่าตอบข้อคอควาย เพราะมีคำว่าคุณค่าแก่ชีวิต ชีวิตมีคุณค่ามันดูมันดูแบบดูพิเศษ ดูมีคุณค่าดูสำคัญมากกว่านะครับ ข้อที่แปดครับ ข้อใดแสดงการโน้มน้าวใจได้ดีที่สุด ข้อที่โน้มน้าวใจอ่ะเราดูคำแต่ละข้อก่อนละกัน ข้อหนึ่งครับ งดดื่มสุราและงดสูบบุหรี่เป็นวิธีช่วยให้ผิวสวยอยู่กับเราได้นานๆ ข้อขอไข่เพื่อผิวหน้าที่สวยอย่างเป็นธรรมชาติควรใช้ครีมรองพื้นชนิดนี้เกลี่ยเบาๆทั่วใบหน้าทุกวัน หน้าร้อนแบบนี้น้ำทะเลสีฟ้ากับหาดทรายสีขาวคงทำให้คุณนึกถึงวันหยุดหน้าร้อนที่แสนจะเบิกบานขึ้นมาแล้ว ถนอมเส้นผมของคุณให้ดำเป็นเงางามตราบนานเท่านาน เลิกใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่สารสกัดจากอัญชันนักเรียนลองดู ไอ้ที่ครูให้ครูไฮไลท์ของสี่ข้อเนี้ย ข้อไหนที่มันดูอลังการที่สุด คำตอบตอบข้ององูตราบนานเท่านาน เข้าใจไหมผมดำตราบนานเท่านานนะครับ ข้อที่เก้าครับ ในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งเราจะทนได้หรือที่จะปล่อยให้น้องผู้หิวโหย ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติของเราต้องหิวโหยต่อไป ข้อความนี้ผู้พูดมีจุดประสงค์ใดนะครับคำตอบคือ ระหว่างข้อเท็จจริงอ่าข้อเท็จจริง แก้ปัญหาปลุกใจนะครับ แล้วก็จูงใจนะครับ ตอบอะไรดี ข้อเท็จให้ข้อเท็จจริง อันนี้ครูตัดทิ้งก่อนนะครับ เพื่อแก้ปัญหาเพื่อปลุกใจปลุกใจครูตัดทิ้งปลุกใจมันต้องมีคำที่ดุดันดุเดือดกว่านี้ ปลุกใจให้รักชาตินะครับ ปลุกใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองอะไรแบบนี้นะครับขณะตอนนี้ระหว่างเพื่อแก้ปัญหากับเพื่อจูงใจ ในฐานะที่เราเป็นคนหนึ่งเราจะทนได้หรือที่จะปล่อยให้น้องผู้หิวโหยซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติของเราต้องหิวโหยอีกต่อไปคำตอบคือต้องการแก้ปัญหาครับ นี่ แก้ตรงนี้ ให้น้องไม่ต้องหิวโหยอีกต่อไปนะครับ ข้อที่สิบครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นาฬิกาที่เดินเที่ยงตรงเป็นนาฬิกาที่มีราคาแพงฉันใด คนที่เป็นคนตรงเวลาก็เป็นคนที่มีคุณค่าฉันนั้น แล้วท่านเล่าครับท่านไม่ต้องการเป็นคนที่มีคุณค่าบ้างหรือ ข้อความนี้เป็นการให้อะไรดีครับ ให้เกิดอารมณ์อย่างแรงกล้า ให้เลือกทางด้านดีและด้านเสีย ประจักษ์ตามกระบวนการของเหตุผล ประจักษ์ถึงความรู้สึกและอารมณ์ร่วม คำตอบครูตอบข้อขอไข่ ประจักษ์ทางด้านดีและด้านเสียเพราะอะไรครับ ตรงนี้ คนที่เป็นคนตรงเวลาก็เป็นคนที่มีคุณค่าฉันนั้น แล้วท่านเหรอครับไม่ต้องการเป็นคนที่มีคุณค่าบ้างหรือ อยากมีคุณค่า หรือไม่อยากมีคุณค่า เลือกด้านใดด้านหนึ่งสิ ประมาณนี้เข้าใจไหมขณะตรงนี้ตอบข้อขอไข่โอเคนะ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องของการโน้มน้าวใจครับ สวัสดีครับ